ขนมตะลุ่ม ขนมไทยโบราณที่หาทานยากในปัจจุบัน เป็นขนมสายเดียวกับขนมถ้วย ที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อ และไม่เคยเห็นขนมจริงๆ ขนมตะลุ่มมีมาไม่ต่ำกว่า100 ปี และไม่พบประวัติว่าใครเป็นคนคิด ตัวขนมจะมีรสเค็มนิดๆ ส่วนหน้าขนมจะเป็นสังขยาออกรสหวานนำ เมื่อทานรวมกันจะได้รสชาติที่กลมกล่อม เอกลักษณ์ของขนมตะลุ่มต้องทำใส่ถ้วยตะไลเท่านั้น กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย